ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาจองคิวกัน ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาส่งการบ้าน จับกิเลสกันไหมอยากไปนิพพานหรือเปล่า การตั้งศีลเป็นไงอยากจะรู้ไหมเออ เมื่อเธอมีทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจ มาสิมาเร็วไวมาโรงเรียนของเรา โรงเรียนของหนู มีหมู่มิตรดี คุณครูใจดี คอยชี้นำทาง ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาจองคิวกัน ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาส่งการบ้าน ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาจองคิวกัน ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาส่งการบ้าน